ค่ะโดยปกติแล้วที่บ้านเนี่ยก็จะ ใช้รถของทางโตโยต้า หลายคันแต่ว่าคันที่นำเข้าซ่อมวันนี้จะเป็นของ Honda ที่เราเลือกใช้ บริการของโตโยต้าเพชรบุรีก็คือหลักๆเลยคือการบริการอย่างวันนี้ที่เรานำรถเข้าซ่อมครั้งนี้นะคะก็มีบริการมารับรถที่บ้านแล้ววันนี้ซ่อมเสร็จก็มีบริการมาส่งรถที่บ้านซึ่ง มันสะดวกสบายกับด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้ด้วยเราก็ไม่อยากออกจากบ้านไปไหนทางโตโยต้าเพชรบุรีก็มีบริการมารับรถมาส่งรถให้เราไม่ว่าจะเป็นแบบเราไม่ว่างงานไม่ว่างไม่สามารถออกไปได้มีลูกเล็ก <laughs> เราก็ไม่สามารถนำรถไปเข้าซ่อมได้ถูกใจอะค่ะตรงใจเรามากเลยที่เราชอบที่สุดพอเรารับรถมาเราก็ดูงานดูการซ่อมดูอะไรโอเคมากเลยค่ะระหว่างซ่อมทางศูนย์โตโยต้าก็มีประสานงานบอกเราตลอดเลยว่ารถเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีการซ่อมแบบนี้แบบอะไรคือรายงานตลอดจนเสร็จงานเลยค่ะอันนี้คือเหตุผลหลักๆที่เลือกใช้บริการของโตโยต้าเพชรบุรีเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เราติดตามเพจของโตโยต้าอยู่แล้วเพราะเราเป็นลูกค้าของโตโยต้าเราก็เปิดเพจเจอโตโยต้าลงว่ามีสามารถรับซ่อมได้ทุกแบรนด์เราก็เลยติดต่อถามไปว่าเนี่ยเรากำลังจะเคลมประกันซึ่ง ใบเคลมเราเนี่ยได้เคลมมาหลายเดือนแล้วแต่เราด้วยความที่ไม่มีเวลา พอเห็นว่าโตโยต้ารับซ่อมแบรนด์อื่นด้วยยี่ห้ออื่นด้วยเราก็เลยติดต่อเข้าไปเลย งานซ่อมดีดีมากๆเลยค่ะงานซ่อมโอเคนะคะตั้งแต่เริ่มการซ่อมก็มีการโทรคุยกับช่างโทรคุยกันตลอดว่า ตรงไหนเรากังวลตรงไหนเราอยากให้งานออกมาแบบไหนจนถึงวันรับรถก็โอเคดีมากค่ะ ค่ะสำหรับ ทุกท่านที่ในสถานการณ์แบบนี้ โควิดแบบนี้ไม่อยากออกไปไหนใช้บริการของทางโตโยต้าเพชรบุรีมีการรับส่งรถให้เรานะคะหรือว่าท่านไม่มีเวลาท่านลองโทรหาหรือว่าจะอยากจะปรึกษาก่อน เพราะว่าดิฉันเองก็ปรึกษาก่อนก็ได้คำปรึกษาที่ดีนะคะลองดูค่ะถ้ายังไงฝากโตโยต้าเพชรบุรีไว้ด้วยค่ะ โตโยต้าเพชรบุรีซ่อมดีซ่อมไวคุณภาพประทับใจค่ะ